สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานธงทีมนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะท่าแด งานจริงก็สวยมากนะคะ ที่เห็นทั้งหมดน่าจะเกือบเกือบสิบชิ้นได้นะคะ มาจากทีมงานของ Rotary Club นั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะคะ ใกล้ๆเลยว่ารายละเอียดของธงเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากที่ด้ามธงเลยค่ะ อันนี้ที่เห็นนะคะคือด้ามธงนั่นเองค่ะสีทองทองนะคะ จะเรียกว่าหัวเสานะคะ แล้วเราก็จะมีแกน แกนอยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้ลูกค้าที่ได้งานไปนะคะ ได้งานคุณภาพแล้วก็จับสะดวกด้วยค่ะ แล้วแกนนะคะ ก็จะห้อยเชือกได้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ จะห้อยไว้ติดกับรถ ติดกับฝาผนังบ้าน ติดกับจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้หมดเลย สามารถใช้งานได้หลากหลายนั่นเองนะคะ แล้วก็จะสะดวกมากขึ้นค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ งานธงนะคะ เราจะทำแบบสองด้านอ่ะให้ดูนะคะอ่ะแยกชิ้นก่อน แยกชิ้น แยกชิ้นนะคะนี่ อันนี้ด้านหน้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ด้านหลังก็จะเหมือนกับด้านหน้าเหมือนเดิม <laughs> ด้านหลังกับด้านหน้านะคะ เป็นงานพิมพ์ลายแบบสองด้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ได้ไปนะคะ สมมติลมพัดหรือว่าจะหันด้านไหนนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ทั้งสองด้าน อันนี้คือข้อดีของงานธงทีมที่ร้านเราทำให้นะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะสามารถ ดีไซน์เรื่องของโลโก้งานพิมพ์ได้ทั้งหมดนะคะ อย่างอันนี้นะคะ เริ่มจากด้านบนนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆเลยค่ะ ด้านบนนะคะ ก็จะมีโลโก้ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ไล่ลงมานะคะ อันนี้เป็น เป็นไฟล์ของลูกค้าที่ลูกค้ากำหนดมานะคะ ว่าต้องการให้มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเหมือนเป็นตัวแทนของกรุงเทพมีครบหมดเลยนะคะ มีวัด มีสะพาน มีจุดเด่นๆนะคะ เสาชิงช้าของกทมทุกอย่างนะคะ โอ้ อนุสาวรีย์นะคะ พระราชวัง อ่า วัดนะคะ ครบหมดเลยค่ะ งานจริงนะคะ ชิ้นงานชิ้นจะประมาณ จะมีขนาดมาตรฐานอยู่นะคะ แต่ว่างานพิมพ์ที่ลูกค้าเห็นตอนนี้ที่ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ งานจริงคือเล็กมากละเอียดมากนะคะ แต่ว่างานที่ลูกค้าได้นะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ พอดีแสง แสงจะเข้ากล้องนิดนึงนะคะ ก็เลยทำให้มันบุบวับบุบวับ แต่งานจริงที่เห็น อ่ะ เอาสักประมาณนี้ละกัน งานจริงที่เห็นนะคะ งานจริงคือสวยคมแล้วก็ชัดมากนะคะ สีงานจริงนะคะ จะเป็นสีฟ้าเกือบๆน้ำเงินนะคะ โทนเข้มๆวิ้งวิ้งนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูงานพิมพ์ก่อนว่างานพิมพ์สวยมากนะคะ ละเอียดมากค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ได้ไปประทับใจแน่นอนนะคะ อาจจะมีการแลกธงหรือถือธงนะคะ ก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ข้อความนะคะ ก็จะสามารถออกแบบได้เช่นกันนะคะ อย่างตรงนี้ก็เขาจะเขียนว่า Rotary Club นะคะ ตรงนี้ก็ดีไซน์ได้ค่ะ อย่างในตัวหนังสือตรงนี้ก็จะเป็นสีออก เอ่อ เกือบเกือบเหลืองมากนะคะ แต่ว่าไม่ได้เหลืองมาก เหลือง เหลืองอ่อนๆนั่นเองนะคะ ด้านล่างก็จะใส่โลโก้เพิ่มนะคะ สามารถใส่ได้ ตัวฟอนต์ก็จะเป็นสีขาวนะคะ น้ำเงินขาวฟ้าขาวก็จะสวยมากๆเลยค่ะ ก็จะมีโลโก้นะคะ อ่า มาดูผลงานชิ้นเต็มๆค่ะ อันนี้คือผลงานแบบชิ้นเต็มๆนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ งานจริงสวยนะคะ สวยมากๆเลย เพราะว่ารูปที่ลูกค้าเอามาใช้รูปจริงนะคะ สวยมากมากๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างสุดของธงนะคะ ก็จะสามารถใส่ อ๋อ มันไม่ใช่สามารถใส่ค่ะ แต่เราจะมีใส่ให้นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นพู่นะคะ พู่ก็สามารถเลือกสีได้ อันนี้ของเราก็จะเป็นสีทอง ส่วนมากจะเป็นงานพู่สีทองนะคะ เพราะว่าจะสวยมากๆเวลาลูกค้าเลือกธงเป็นสีสันต่างๆนะคะ พอ พอเจอพู่สีทองปิดขอบเข้าไปอะค่ะ ก็จะทำให้งานธงอะค่ะยิ่งเด่นขึ้น เพราะว่ามันจะเหมือนไปตัดสีเล่นสีกันนั่นเองนะคะ แล้วก็งานเย็บเพิ่มเติมนะคะ ที่เราเก็บขอบให้ลูกค้านะคะ ก็จะละเอียดด้วยให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ อันนี้คือใกล้มากๆนะคะ ใกล้จนกล้องจะไม่โฟกัสอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือใกล้มากๆจริงๆค่ะ เก็บขอบให้ เพราะฉะนั้นงานก็จะเรียบร้อยมากๆนะคะ สำหรับใครที่อยากได้ธงทีมแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งมาได้นะคะ ทางร้านเรารับผลิตขั้นต่ำก็ ห้า ผืน สิบ ผืนก็ได้นะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับทีมงาน Rotary นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านได้ผลิตงานธงทีมสวยๆให้นะคะ มีรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถดูได้นะคะ ที่เว็บไซต์สนามศุภ ดอท คอม นะคะ หรือลอง search สนามศุภชุดกีฬาก็ได้นะคะ ยินดีมากๆเลย สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ